สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับคุณผู้หญิงมากๆครับ หากคุณผู้ชายไม่สามารถทำให้คุณสาวๆประทับใจในเซ็กส์ของคุณได้ ก็หมดโอกาสสำหรับครั้งต่อๆไปครับ แถมส่งผลต่อความรู้สึกด้านลบของเธอได้อีกด้วย มีผู้ชายหลายต่อหลายคนที่ชอบทำพฤติกรรมแย่ๆบนเตียงโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 พฤติกรรมเซ็กส์ยอดแย่ของคุณผู้ชายนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ไม่เลือกสถานที่ที่เหมาะสม นึกจะเกิดอารมณ์ตอนไหนก็จัดเลยครับ ควรจะเช็คหน่อยไหมว่าตรงนี้มันร้อน ที่นอนก็สกปรก ขยะก็เต็มไปหมด มันส่งผลต่อความฟินของคุณสาวๆนั่นแหละครับ ข้อที่ 2 มักง่าย ไม่ทำความสะอาดร่างกาย ไปอาบน้ำอาบท่าชำระล้างสิ่งสกปรกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คุณหนุ่มๆ กลิ่นกายไม่ได้เซ็กซี่อย่างที่คุณคิดกันหรอกครับ ข้อที่ 3 มาถึงก็จัดเลย ไม่ยอมเล้าโลมก่อน คุณผู้ชายที่ไม่ให้เวลากับการเล้าโลมเนี่ยถือเป็นอะไรที่พลาดมากๆครับสำหรับคุณสาวๆถือเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้ หากอยากทำกิจกรรมแบบเร่งรัดก็ไปขัดปืนในห้องน้ำก็ได้ครับ ข้อที่ 4 คอยกำกับมากเกินไป ผู้กำกับหรือเปล่าเนี่ย สั่งเก่งมาก เธอต้องทำอย่างนั้นนะ ต้องทำอย่างนี้นะ ทำอันนี้ให้หน่อย ช้าๆ เร็วๆ ดีมาก ปัดโธให้เกียรติกันหน่อยครับ นี่คุณสาวๆ เขาเป็นทาสของคุณกันหรือครับ ข้อที่ 5 ไม่ฟังความต้องการของผู้หญิง บอกอะไรไปไม่เคยฟัง ทำหูทวนลม ไม่ได้ยิน ตีมึน ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกเบาหน่อย ดันแรงขึ้น บอกพอก่อน แต่ทำต่อ ไม่เคยคิดจะฟังกันบ้างเลยล่ะครับ ข้อที่ 6 สำเร็จกิจแล้วตัวใครตัวมัน งงครับ พอเสร็จกิจแล้วคิดจะแยกทางกันเลยหรือ ทำร้ายจิตใจกันไปหน่อยไหม บางทีก็ปล่อยให้คุณผู้หญิงค้างคาไม่มาสานต่อให้เสร็จ เอาแต่ที่ตัวเองสบายใจ สิ่งที่ผู้หญิงอยากได้ คือการกอดเธอให้แน่นๆ อย่างทนุถนอม จูบทิ้งท้ายสักหน่อย แล้วถามว่าชอบไหม หรืออะไรก็ว่าไป ไม่ใช่แสดงความเห็นแก่ตัวออกมากันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 6 พฤติกรรมเซ็กส์ยอดแย่ของคุณผู้ชาย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา รู้แบบนี้แล้วก็ควรปรับปรุงตัวด่วนครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกว่าคุณไม่ได้แคร์พวกเธอเลยสักนิดครับ หากไม่อยากให้คุณผู้หญิงตีจากก็ดูแลความต้องการของเธอกันบ้างนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ